คนจีนเขาเรียกว่า อ่า เก๋าฮะ เก๋าฮะ คนไทยเรียกผักปัง กิน กินได้ทั้งดอกทั้งใบ แกงจืดก็ได้ผัด ผัดกับต้นกระเทียมก็ได้ อันนี้มะขามเทศ ต้นนี้เสียมันเลยเพราะว่าเขาตัดไง ตัดช่วงหน้าฝนนะข้างบ้าน คนเช่าบ้านคนเก่าตัด มันก็เลย เนี่ย อันนี้ต้นพุทรา ข้างหลังก็มะขามเทศ อ่า ข้างหลังน่ะลำไย ลำไยมีอยู่สามสี่ต้นหลังบ้าน อันนั้นต้นขี้เหล็ก ข้างหลังสุดนู่นเลยขี้เหล็ก อันนี้ใบหม่อน ต้นหม่อน อันนี้อะโวคาโด ส่วนข้างหลังนั่นมะม่วง มะม่วงสามฤดู อันนี้มัน มันเทศ ใบก็กินได้ อันนี้ อ่า เบญจรงค์ห้าสี กินได้ แกงจืดก็ได้ อย่างเงี้ยแกงจืดอร่อย ผัดก็อร่อย ต้มใส่มาม่าอะไรก็อร่อย อันนี้คูน ต้นคูน ดอกคูน อันนี้ต้น ป่าช้าเงียบเหงา อันนี้ต้นสละ แพชชั่น อันนี้ดอกกุ้งแห้ง ดอกกุ้งแห้ง สวยมากเลย ยิ่งถ้าอากาศหนาวน่าจะเป็นสีชมพูแดงชมพู ดอกกุ้งแห้งสวย ไปเดินแล้วแบบไปคุยกับแหม่มมา ในก้นซอยนะ อีกซอยนึง เขาบอกเธอเอาไหม ฉันมีแยกกระถางเอาไว้ โอ้ ขอบคุณมากเลย พอถ่ายอีกวันแล้วก็เอาต้นโหระพาไปให้เขานะ แต่เขาไม่อยู่บ้าน ไปวางไว้ตรงหน้าบ้านค่ะ เอาโหระพาไป ไปขอบคุณเขาที่เขาให้ต้นไม้แล้ว อันนี้ก็ เงียบเหงาเหมือนกัน ป่าช้าเงียบเหงา ป่าช้าเงียบเหงา อันนี้ก็น้อยหน่าเวียดนาม น้อยหน่าเวียดนาม ตรงข้างหลังโน้นก็ต้นมะขาม มะขามเปียกนะ เออ ไม่รู้ฝักแก่หรือยังนะ อันนี้ก็มะม่วง โตเร็วนะดูเนี่ย ลูก ลูกก็ดกเหมือนกันนะ กระรอกมันก็กินเหมือนกันนะเห็นมันกินลูกเขียวๆ มันไม่มีอะไรกินมันก็มากินนะ ก็ แบ่งกันกิน แต่ช่วงนี้โควิดนะ คนข้างบ้านเป็นคนเวียดนามเขาก็อยู่บ้านนะ มันมีมะม่วง มะม่วงสามฤดู อยู่ต้นหลังบ้าน อาทิตย์ที่แล้วไปเดินดูอยากกินลูกเขียวๆ อุ้ยไม่มีเลย ธรรมดามันต้องมีติดต้นนะนี่ไม่มีเลย แสดงว่า โดนเก็บ โดนสอยไปกินไม่เป็นไรหรอก แบ่งกันกิน ช่วงนี้มีแต่คนตกงานนะ แบ่งกันกิน ธรรมดาเรายังมีเก็บมะเฟืองอะไรเนี่ยไปฝาก คนโน้นคนนี้เขาก็ทวงถามมาบอกมันไม่มี คือไม่ใช่มันไม่ออกแล้วมันออก แต่ว่ามันออกไม่ทันคนกิน เขาก็คงแอบมาเก็บนะ เป็นแค่รั้วไม้ ก็ไม่เป็นไร แบ่งกันกิน ทำบุญทำทานมาเยอะแล้ว แบ่งๆกัน อันนี้ก็ ตำลึง ต้นตำลึง ยาทั้งนั้นเลยนะ ถ้าพูดถึง ยานั้นนะ ดูไผ่ข้างหลังเนี่ยสูงมากเลยนะ ชอบ ชอบทุ่งหญ้าเขียวๆ ดูไผ่ ไผ่อันนั้นนะสูงมาก ไผ่ อันเนี้ยไผ่ ไผ่ทำเฟอร์นิเจอร์นะ มาจาก มันมีอยู่หลัง recreation นะ ตอนนั้นไปเอามาปลูก ยี่สิบกว่าปีแล้วนะเดือ สูงมากเลย เนี่ยไผ่ ไผ่พวกเนี้ยนะ ทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วแบบถ้าดินดีๆนะ มันต้นใหญ่มากนะ ต้นใหญ่ แต่ก่อนก็ต้มกินนะ ต้มหน่อไม้กินได้นะ พออายุเยอะแล้ว อายุเยอะๆแล้วเป็นโรคกระดูกไง เป็นพวกรูมาตอยด์อะไรพวกเนี้ย กินอะไรก็ต้องระวัง อันไหนที่มันมียูริกก็ห้ามกิน ชอบกินนะ แต่ว่าพอกินแล้วมันก็ปวดเนี่ย อืม ตัดไม้ ลมมันพัดมันดังตึ๊ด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  โอ้ยดกมากเลยเนี่ย ไอ้ลำไยเนี่ย ถ้าแข็งแรงดีนะ แบบจะไปตัด ตัดให้ช่อมันเหลือน้อยลง ลูกมันจะได้ใหญ่ กระรอกมันก็กินนะแบบบางทีลูกยังไม่แก่เลยมันกัดกินแล้วร่วงเต็ม สงสารเพื่อนบ้านเหมือนกันนะ ชอบเวลาแดดมันเลียยอดหญ้านะ สีมันสวย เดี๋ยวไปดู ดูดูมะขาม อันอันเนี้ยต้นมันนะ มันคล้ายๆกับมันมือเสือนะ มันมาอยู่ได้ไงไม่รู้แล้วอันนี้ก็ เหมือนกับผักแว่นฝรั่งอันนี้เปรี้ยวนะ กินได้นะกินได้แต่ว่าห้ามกินเยอะนะมันมีพิษเหมือนกันแต่กินได้ใบสองใบกินได้นะ แต่นี่มันมือเสือดูมันขึ้นนะ ไม่อยากดึงเลยแต่นี่ใบ ใบพลูคาว อันนี้ยานะเนี่ยยา เวลาท้องแข็งๆหรือไม่ไม่สบายอะไรพวกเนี้ย โอ้ยมีมีหมัดด้วยดูดิ มีหมัดด้วย โอ้ยหมัด มันเป็นยาสมุนไพรนะ จะเดินไปดูมะขาม อันนี้โรสแมรี่นะ ตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้เขียว โอ้มันมือเสือมันขึ้น เนี่ย ดอกอันเนี้ยหอมนะมันคล้ายๆกับกล้วยไม้เนี่ย อันเนี้ยเห็นนะ หอมมาก กลิ่นหอมนะเป็นกล้วยไม้ โอ้อันนี้ออกดอกแล้ว ดอกกุ้งแห้ง <laughs> เนี่ยมะขาม ต้นเนี้ย ต้นนี้มะขามเทศต้นนี้ส้มโอ ส้มโอสีขาวนะ ส้มโอมีจุกนครชัยศรีต้นนี้ ต้นนี้ส้มโอสีชมพูอันเนี้ยต้นเนี้ยอร่อยแต่ว่า ไม่ได้เก็บมากินหลายปีแล้ว ออกแต่ว่าคนอื่นเอาไปกินหมด อันนี้มะกรูด ผัวตัดทิ้ง อันนี้มะขามเปียก อุ้ยคุณแมว คุณแมวคุณแมวชื่ออะไร ระวังนะไอเวียดนามจับไปกินนะ จะมาดูมะขาม ดูมะขาม ขาม อุ้ยสุกนะมะขามสุกแล้ว มะขามหมู มะขามหมูสุกแล้ว อันนี้มะขามอ่อน เดี๋ยวจะชิมดูว่า มันมันสุกแล้วมันหวานหรือมันเปรี้ยวนะเดี๋ยว มองเห็นไหม ชิมดูว่ามันหวานหรือมันเปรี้ยว อุ้ยตายหล่น โอ้ my god มะขามหวานว่ะ ตอนแรกนึกว่ามะขามเปรี้ยว ขามหวาน ตายมะขามหวานนะ หล่นกับพื้นก็มี มะขามหวาน มีเยอะนะ กระรอก กระรอกมันกัดลงมา โอ้ยตายมะขามหวาน อันนี้ อันนี้ลูก ลูกสละนะกระทกลกยักษ์ มันร่วงเองมันร่วงเองหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ตายมะขามหวานนะ เคยเคยเก็บอยู่ฝักหนึ่งนะมะขามเทศเนี่ย ตอนตอนที่ว่ามันออกใหม่ๆนะเฮ้ยมันอะไรวะ มันล็อกเหรอ โอ้ยอะไร เคย อันนี้มาจากสุพรรณนะ มาจากสวนหลวงแบบ สวนพระราชินีหรืออะไรเนี่ย ปลูกอยู่สองต้น ตอนที่ออกปีแรกนะเก็บมากินมันมัน ลูกใหญ่แล้วก็มันด้วยนะ ตั้งนั้นมาไม่เคย ไม่เคยติดเลย อันนี้นะเห็นมันออกดอกทุกปีนะ แต่ไม่ติดลูก ตาย เพิ่งจะรู้ว่า มะขาม มะขามหวานนะ ไม่ใช่มะขามเปรี้ยว โอ้ยตาย ตาย มะขามหวาน เอาละสิ ได้ต้นมะขามหวานมาเฉย เนี่ย ได้ต้นมะขามมาเฉยเลย มะขามหวาน ตอนแรกนึกว่ามะขามเปรี้ยวนะ โชคดีมาก ต้นใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณยี่สิบนิ้วได้มั้งต้น ต้นกว้างยี่สิบนิ้ว อืม มะขามหวาน อืม มะขามหวาน อืม เสียดายนะมันร่วงแบบ อืม เสียดาย เดี๋ยวปีหน้า มันออกก็ต้องรีบไปเก็บนะ อืม มะขามหวาน อืม อืม ชื่นใจ ได้กินมะขามหวาน โอเค สวัสดีค่ะ